เอาละนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาบอก วิธีเข้าการีน่านะครับผมที่บางคนเข้าแล้วเป็น ตัวหนังสือเป็นภาพแดงๆขึ้นมานะครับผมวันนี้ผมก็จะบอกวิธีนะครับผมก็อย่างนี้นะครับผมเมื่อทุกคนเข้าที่การีน่าใช่ป่ะครับ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับแดงๆอย่างนี้ขึ้นมาอ่านว่าเว็บไซต์ข้างหน้ามีการหลอกลวงนะครับผมให้ทุกคนนะครับ ติ๊กที่คำว่าเพิ่มเติมนะครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ถอยกันถอยกันไม่ใช่ที่คำว่าเพิ่มเติมนะครับเอาใหม่ใหม่เข้าใหม่นะครับเข้าที่การีน่านะฮะ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนกดที่คำว่ารายละเอียด แล้วก็ให้สังเกตตรงคำว่า เข้าชมเว็บไซต์ที่ปลอดภัยได้นะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลย มันก็จะมาสู่หน้าที่เราให้ใส่ username แล้วก็รหัสผ่านเข้าเกมได้ปกตินะครับผมก็แค่นี้แหละครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ หรือว่าใครที่รู้แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็กดข้ามไปได้นะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ฝากกด sub กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมไปแล้วครับ
Not this time.